ที่จะบวชได้ กลับก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้นะ เพราะยังไม่เห็นภัยในวัฏสงสาร แม้ภัยในปัจจุบันก็ยังมองไม่เห็น ภัย ในอบายยิ่งไม่เห็นใหญ่ นี่นะ <laughs> ภัยในปัจจุบันที่ไม่เห็นเนี่ย เพราะไม่ได้ใส่ใจพิจารณานะ คือถ้าเห็นแล้วได้คิดนี่นะ เออ ส่วนมากนึกมันก็นึกอ๋อไม่เกี่ยวอะไรกับเรา <laughs> แม้เราเจอก็เอา มันคงเป็นธรรมดาอย่างนี้มั้งเป็นธรรมชาตินะ เหมือนต้นหมากรากไม้เหมือนก้อนหิน ก็ เลยไม่ได้ สนใจ ว่าทำไงถึงจะพ้นภัย เมื่อไม่เห็นภัยไอ้ที่จะแสวงหาการพ้นภัยเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะชีวิตประจำวันก็ต้อง ทำมาหากิน ทำมาค้าขาย แล้วก็มันเกิดความเครียด ก็หาที่มันเพลินๆหมดเวลากันไปวันๆหนึ่งแล้วก็เข้านอนเหมือนนกเหมือนกาอย่างนั้นแหละ ตื่นแต่เช้าไปทำมากินร้องก้าก้าเนี่ย ขาว่าวเนี่ย พอถึงเย็นค่ำก็มาเข้าว่าวทีแล้วก็เข้านอน ชีวิตมักจะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะ แล้วก็ระหว่าง คลายเครียดนี่ ก็ไปหาสิ่งที่ คิดว่า อืมมันจะช่วยคลายได้ แต่ก็ไม่ได้เห็นโทษภัยของสิ่งเหล่านี้เนี่ย อย่างเช่นดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันอะไรอย่างนี้เป็นต้น นั่นก็นี่เป็นทางออก เราเครียดมาเราก็ต้องหาทางคลายขี้คลาย ไอ้เครียดแล้วหาทางคลายนี่ไม่มีปัญหาแต่เหลือแต่วิธีการ ทีนี้สิ่งที่ตัวคิดว่า จะมาช่วยผ่อนคลายความเครียด <laughs> มันกลับจะทำให้เครียดหนัก หลังจากตายแล้ว เออ แม้ปัจจุบันก็ยังมีโทษมีภัย เนื่องจากไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ ล้อบกรรมกฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจ จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไม่ศึกษาก็ไม่มีความรู้ ว่าเรานี่จะต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการกระทำของเราทั้งสิ้น ไม่ว่าดีหรือชั่วก็ตาม แล้วก็วิธีการคลายเครียดโดยวิธีการอย่างนั้นแหละ สุรานารีปาชีกีฬาบัตรอะไรต่างๆเหล่านั้น จะยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีก นี่นะจ๊ะ เราก็มาก็ยังทำหน้าที่เป็นปกติ ไม่ว่าใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ตรงนี้ มันอันตรายสำหรับชีวิตของผู้ที่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ด้วย ว่ามันมีจริงไหม มีโทษมีภัยจริงไหม กฎแห่งการกระทำเนี่ย นรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหมอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ สิ่งนี้เราเป็นสิ่งที่ครูวิใหญ่เนี่ยตอนสมัยยัง เด็กๆก็ต้องเข้าสู่วัยรุ่นก็แสวงหานะ ตามตำรับตามราตามครูบาอาจารย์ต่างๆทุกคนทุกแห่ง ที่คิดว่าจะให้คำตอบได้ แต่มักจะได้คำตอบที่คลุมเครือ มันก็มันยังไม่ไม่ถึงใจ ในระดับที่เรา มั่นใจแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ หรือกระตุ้นให้เราเกิดความกระตือรือร้น อยากศึกษาอยากเรียนรู้ จนกระทั่งมาเจอคุณยายอาจารย์นี่แหละ คุณยายของเรา มารัตนบสิกาเจอของลูกยูงนี่แหละไอ้ตรงนี้นี่คือหัวเลี้ยวหัวต่อของครูไม่ใหญ่ทีเดียวแหละ เพราะสิ่งที่ครูไม่ใหญ่ไปถามนี่ มันก็คือคำถามสากลที่ทุกคนคิดกันเอาไว้ เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เป็นยังไงกฎแห่งกรรมเป็นยังไงเนี่ย มันได้คำตอบตรงที่คุณยายเนี่ยมันมาจบที่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นจุด หัวเลี้ยวหัวต่อทีเดียว ที่ทำให้เข็มทิศชีวิต เข้ามาสู่เพศสมณะ เพราะเห็นภัยในวัฏสงสาร แล้วก็เชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องบุญเรื่องบาปทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจากคุณยายอาจารย์เนี่ย เพราะพอคำถามแรกที่ไปถามท่าน ยาย นรกสวรรค์มีจริงไหมจริง ท่านก็พูดสั้นๆเรียบๆง่ายๆแล้วพูดต่อ ยายไปมาแล้วไปช่วยพ่อของยาย ที่ดื่มเหล้าวันละสิบสตังค์ ตายแล้วไปอบายเนี่ย ยายไปช่วย คุยกันเนี่ย ช่วยไงด้วยยังไง ช่วยด้วย พระธรรมกายในตัวของยายเนี่ย โอ้ พ่อของยายนี่ ตัวล่อนจ้อนนี่ เข้ามาหายาย แล้วยายก็ ยังทำไม่ถูกผมไม่ทราบจะทำไงก็ต้องถามคุณยายทองสุขสำแดงปั้น ผู้ที่สอนให้ได้เข้าถึง พระธรรมกายในตัวท่านก็ได้แนะนำ แนะนำ จนกระทั่งช่วยพ่อได้ และ พาพ่อไปอยู่ บนสวรรค์ มีวิมานก็หลังเล็กๆเก่าๆนี่ท่านว่านะ และยายก็ช่วยได้ ยายก็สบายใจ ว่าเออ เราได้ไปช่วยพ่อของเราได้ไปขอขมาพ่อ ได้เพราะตอนที่ท่านตายเราไม่ได้ไปขอขมาท่าน ลูกๆหลายๆคนก็ไปขอขมากัน ไอ้ตรงนี้มันก็ฝังใจ เพราะฉะนั้นเมื่อ เมื่อ ไม่ได้ขอขมาพ่อก็ คิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องไปหา แต่ในสุดก็ ออกจากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่เอาวรมาจรจากมาทรัพย์สมบัติมีเท่าไหร่ยกให้ พี่ๆน้องๆไปหมดเลย ที่ดินยกให้พระน้องชาย ที่บวช แล้วก็ไม่เอาอะไรเลย ไปแสวงหาวิธีการที่จะไปหาพ่อในปรโลก ยังไม่รู้ว่าพ่ออยู่ตรงไหน จะไปได้อย่างไรและใครจะสอนเรา แต่ก็ไปยอมตนเป็นคนรับใช้ และในสุดเจอคุณยายทองสุข สอนธรรมะ แล้วก็ไปช่วยพ่อได้ คุณอยากไปไหมล่ะ ถาม ถามเด็กหนุ่ม วัยสิบเก้าปี แต่คุณอยากไปยายจะสอนให้ แล้วไปด้วยกัน ไม่กี่ประโยคเลย นรก ยายนรกสวรรค์มีจริงไหมจริง ยายไปมาแล้วไปช่วยพ่อของยาย พ่อไป อบาย ด้วย อะไรต่าง ดื่มเหล้าวันละสิบสตังค์สิบสตังค์นี่วันละขวดนะ สิบสตังค์สมัยก่อน แล้วก็ช่วยขึ้น ไปสวรรค์ได้ ห้าประโยค ก็ทำให้ เข็มทิศชีวิตก็เราก็รู้แล้วเราจะตั้งเป้าหมายอย่างไร เพราะเห็นภัยในวัฏสงสาร เพราะผู้ที่น่าสงสารคือตัวเรา ถ้าวนอยู่ตรงนั้น อืมน่าสงสารสงสารเลยนี่นะ นรกสวรรค์นั้น แล้วกฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ มันหนีไม่พ้น ไม่ว่าดีหรือชั่วเด้อ นี่จ้ะ เพราะนั้นต้องเห็นภัยในวัฏสงสารเนี่ย มันจะมีอารมณ์อารมณ์อยากบวช นี่นะจ๊ะ อยากจะออกบวช นี่ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้มันมันเป็นเรื่องที่ อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะจ๊ะ แล้วครูไม่ใหญ่มันเกิดความคิดนี้มันตั้งแต่เด็ก เรื่อยๆมา ก็คงจะเป็นบุญเก่านะ เมื่อเราศึกษากันมาเรื่อยๆเนี่ย ก็แสวงหาแล้วก็ในที่สุดก็มาจบ ที่คุณยาย นี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้นะจ๊ะไม่เชื่อไม่เป็นไรต้องศึกษาเอาไว้ ถ้าเกิดมันมีจริงเนี่ย เราจะได้ป้องกันตัวเองได้ เราจะพูดแต่เพียงว่า มันพิสูจน์ไม่ได้ แต่ความจริงคือยังไม่ได้พิสูจน์ นี่นะจ๊ะ แต่ใช่คือเราไปหยิบเอาออกมานี่นะ ให้เห็นเนี่ย จะจะไม่ได้หรือเอาตัวเนี่ย ไปอยู่ในนั้น จะจะแล้วเอาขึ้นมาให้ไปดูนะไม่ให้ไปอยู่ มันก็ยังไม่ได้ เราจะสรุปแค่นี้ไม่พอเพราะวิธีการที่จะ ไปมาได้เนี่ยมีอยู่ มีอยู่ในพระพุทธศาสนานี่แหละ แต่ชีวิตของคฤหัสถ์เนี่ย มันมีเวลาว่างน้อยเนี่ยมันต้องทำมากินทำมาค้าขายต้องครองเรือนต้องเกี่ยวข้องกับผู้คน เข้าสังคมอะไรต่างๆสารพัดก็จะหมดเวลาไป ถึงจะเรียนรู้ก็ได้ในระดับหนึ่ง มันต้องมีเวลาว่างๆโอกาสว่างๆ สิ่งแวดล้อมเป็นสัปปายะ ที่จะต้อนใจของเรานี่ให้จนมุมไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เข้าไปถึงพระธรรมกายในตัวถึงพระรัตนตรัยในตัว นั่นแหละเราจึงจะไปพิสูจน์ได้เพราะเรามีอุปกรณ์ในการที่จะศึกษาเรียนรู้แล้ว นี่นะจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว โครงการเจ็ดพันลูกเจ็ดพันตำบลเปิดโอกาสตรงนี้ให้ มาศึกษามาเรียนรู้ตรงนี้เนี่ย แล้วเราจะ ภายในวัฏสงสารนี่ มันมีภัยกันจริงๆเลย ตั้งแต่เราเข้านอนเนี่ยเราจะได้ตื่นหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ ตื่นไปแล้วจะได้หลับต่อหรือเปล่าก็ไม่ทราบอีกเออ มันมีโอกาส ตายได้ทุกวันพิการได้ทุกวันเนี่ย เจอปัญหาทุกวันเลย อันนี้เรา ต้องพิจารณาต้องดูต้องเฝ้ามองอย่างผู้มีสติปัญญาอย่างเงี้ยมองดู มองโลกไปตามความเป็นจริงไม่ใช่ในแง่ดีหรือแง่ร้ายนะจ๊ะ แง่ดีเกินไปมันก็ไม่ใช่ว่าโลกใบนี้ถ้าดีถ้าดีอย่างเดียวนี่นะจ๊ะ อ๋อมันก็คือนิพพานในเมืองมนุษย์อะไร เราก็ไม่ต้องไปแสวงหาทางพ้นทุกข์ แต่ร้ายอย่างเดียวไม่ได้มันก็เฉาชีวิต อืมเศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้ม มันก็จะมีทั้งดีทั้งร้ายเนี่ย เราต้องมองไปตามความเป็นจริงเนี่ย อาทิตย์หนึ่งมองครั้งก็ไม่ได้เลย ต้องมองทุกวันนะจ๊ะ อ่ะอย่างน้อยวันละครั้งสองครั้งก็ยังดีมองไป เอาครั้งแค่เราหลับตาครั้งหนึ่งลืมตาครั้งหนึ่งอย่างนี้นะ มองหรือ ตื่นนอนใหม่ๆเนี่ยก็มองไปเรื่อยๆหรือก่อนหลับ เนี่ยมองไปทุกๆวันเถอะ แล้วก็มาพิจารณาเราคิดเรื่องอื่นยังคิดได้เลยนะ แต่คิดเกี่ยวกับเรื่องตัวเราเองทำไมไม่คิดนะ มองข้ามไปเนี่ย ตรงนี้ต้องหันมาพิจารณาแล้วใครยังไม่คิดก็ต้องคิดกันตรงนี้นะจ๊ะ แล้วมันอันตรายทีเดียวนะของชีวิตถ้าเราไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ย มันสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นในการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือความโชคดีของเรานะ ที่เราจะได้ศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับ เรื่องของภพภูมิอะไรต่างๆกฎแห่งการกระทำ หรือการดำเนินชีวิต ในโลกนี้ควรจะทำอย่างไรถึงจะดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน แล้วก็ดับทุกข์ได้มีทุกข์ก็ดับได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะมันเกี่ยวกับตัวของเรานะ ไม่ไม่เกี่ยวกับใคร ตัวของเราโดยตรงเลย นี่แหละจะเป็นเรื่องที่พญามารเขา เอา ถ้าทำเขามาบังคับเอาไว้เลย บังคับเราโดยเรายังไม่รู้ตัวเลย และยังมองไม่เห็นทุกข์เลย มีอะไรอะกทมขออก็คือ
กิเลสมาร
จ้าโลภะโทสะโมหะ เราก็นึกว่าเป็นเรื่องปกติคนเราต้องโลภแต่มักจะพูดเลยนะเราก็จะรู้เรื่องนะ ผมยังมีกิเลสอยู่เพราะนั้นผมยังต้องมีความโลภความโกรธความหลงเออเหมือนรู้เนาะ แต่จะไปก็พูดไปงั้นน่ะ ไม่ได้รู้อะไรเขาหรอก คนเรามันยังมีกิเลสอืม ก็ถ้า นี้ต้องออกบวชแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ออกบวชนี่เนี่ยเออ ท้อ
เทวบุตรมา
อ่าเทวบาลอันนี้มันก็ลึกไปนิดนึงเราอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่คือเทพบุตรเทพยามารบังคับมาสิงมาอย่างนี้ ให้มาเป็นอุปสรรคกับเราเนี่ย บังคับมนุษย์มึง ให้มาเป็นอุปสรรคกับเราเนี่ย มอ
มัจจุมาร
อ่าความตาย นี่นะจ๊ะ เป็นมาร คือมารอะไรล่ะ เราอยากอยู่นานๆนะ อย่าเราไม่อยากตายนะ เราอยากได้ครอบครอง ชีวิตและทรัพย์สินและทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีไปนานๆนะ เอางี้เราอยากเป็นคนแก่ที่สุดในโลกนะ คือใครตายก็ช่างมันเถอะ แต่เรายังอยู่อะไรเงี้ยนะใครจะเรียกเราคนแก่ก็ช่างเถอะแต่เราแก่ที่สุดในโลก เออ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยมัจจุมารตรงเนี้ยมา ไอ้คนอื่นตายเราไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่หรอกคิดแค่นิดหนึ่งถ้าคนใกล้ชิดนะหรือคนที่คุ้นเคยหรือคนที่เรารัก แต่ถ้าถ้าเขาถึงตัวเองเมื่อไหร่แล้วก็ ยุ่งเลย แล้วก็ความตายไม่มีนิมิตหมายด้วย แปลว่าอะไร ก็นั่นแหละเพราะเรานอนหลับอาจจะไม่ตื่น เพราะมีหลายรายเป็นเช่นนั้นนะ คนข้างกายไปปลุก อ้าว ไปซะแล้ว ก็มาเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังด้วยนะ นี่ เออเขาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะก็ไม่เห็นก็เป็นอะไรเลยเนี่ย ก็นอนหลับแล้วได้ยินเสียงคลอกคลอกก็ คลอกไหนก็ไม่ทราบ นี่ก็คลอกคุ้นเคย ทุกทุกวันก็คลอกคลอก เสียงลำพึงออกมา นี่นะจ๊ะ เหมือนตอนสุขสายญาติอย่างนี้เนี่ยเออ แต่ไอ้คลอกนี้ทำไมไม่คลอกอีกเนี่ย เงียบเลย คือคลือคือคลือเงียบ แล้วก็สำคัญนะสิพอเราตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วผลักตัวเข้าไปนี่นะ ตัวเขากลิ้งไปเหมือนขอนไม้เลย เออ <laughs> มันแข็งนะสิจ๊ะ เหมือนขอนไม้ ไฟได้ทั้งตัวเลย กลิ้ง อืม นี่ เขาทิ้งกายนี่เอาไว้เป็นเพื่อนเรา แต่กายเหลี่ยเขาเขาไปแล้วแล้ว แล้วเหลือกายเนี่ยกายที่เรารักเราชอบเนี่ยเราคุ้นเคยเนี่ยแต่ถ้าเอาจริงจะอยู่กับเราเราก็ไม่เอา เอาไหม
ไม่เอา
ก็มันอย่างนี้นะ ก็มีนะที่อยู่ๆก็เป็นอย่างเงี้ย แข็งแรงดีคุยกำลังกำลังเอิ๊กเอิ๊กเอิ๊กหัวเราะตาย <laughs> หมดอายุไข เออ เหมือนหมดพลังงานของชีวิตสรีระยนต์ก็ไปไม่ได้เหมือนใครดึงปลั๊กออกนะบุ๊บดับไปเลย เออดวงชีวิตดับบุ๊บไปอย่างเงี้ย หัวเราะตาย <laughs> ก็มีนะเออ นี่จ้ะ ขับรถเบนซ์อย่างดีเนี่ย ตายคาพวงมาลัยรถไม่ได้ชนด้วยเป็นลมตายเออ <laughs> นี่นะ มีอารมณ์จะตายตอนนั้นด้วย นี่ก็มี ด้วยอาการต่างๆนานา นี่จ้ะมัจจุมารนี่ไม่มีเว้นเลยแม้แต่คนเดียว ถ้าเราได้คิดนะเราก็จะคิดได้ แต่เพราะเราไม่ได้คิดเนี่ย เราก็เลยคิดไม่ได้ มันก็มีอยู่แค่นี้เอง นี่นะ ลองลองลองได้คิดสิ ไอ้ได้อย่างอื่นก็เอาโอเคละไอ้ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ ได้นู่นได้นี่ก็เอาก็โอเค อีกหนึ่งยังไม่ได้เลย คือได้คิด <laughs> สำคัญนะ มันพลิกชีวิต จากมุมมืดไปสู่มุมสว่างเหมือนผู้ที่บวชกองพันสถาปนานี่ไงเออ นี่ ท่านได้ตรงนี้นอกเหนือจากที่ท่านเคยได้ นี่นะจ๊ะนี่ไม่ได้พูดเรื่องเสียนะ เอาพูดเรื่องได้อย่างเดียวเนี่ย ก็เราเพิ่มอีกหนึ่งสิ ได้คิดเออนะ ไม่ได้คิดก็
คิดได้
เออ ขออะไรจ๊ะ
ขันธมา
อืมขันธมารเนี่ย โอ้ตั้งแต่ตื่นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ ขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้า ขันธ์ห้าฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทั้งห้ามารวมกันนะ เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย มันเสื่อมลงไปเรื่อยๆแหละมันผุมันพังมัน คือมันไม่ค่อยได้ดังใจเรา ไม่ค่อยอยู่ในโอวาทเราเนี่ย ในนั้นเรานึกว่าตัวเราของเราเนี่ย เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่เลยคือ ถ้าของเราเราก็ต้องควบคุมได้สิ ทีนี้มันควบคุมอะไรไม่ได้เลย ทั้งๆอยู่ตามลำพังไม่มีใครขัดใจเราด้วยแต่ร่างกายยังขัดใจเราเอาแค่ขาครูไม่ใหญ่เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยอยากเดินให้มันมาดมาดหน่อย มันก็เหนียวมันก็ลังไว้เนี่ย เนี่ยขันธมารเนี่ย ขาครูไม่ใหญ่เนี่ยกลายเป็นมารของครูไม่ใหญ่ ความเจ็บที่อยู่ในขาเนี่ย เออ มันทำให้เราทำอะไรไม่ค่อยสะดวก อย่างนี้นะจ๊ะทีนี้เราก็ไปสำรวจดูสิตรวจตาร่างกายเรา มีอะไรที่เป็นอุปสรรคของเรามั่ง อย่างนี้นะจ๊ะ เป็นเศรษฐี <laughs> <laughs> รวยมากเพราะสั่งอาหารจากเหลามานะ <laughs> แต่ว่าไม่มีฟัน <laughs> หาถ้วยหมอเจี๊ยเลย มันดูได้แต่มันกินไม่ได้ เออ นี่นะ เออ นี่ขันน้ำมันเนี่ยอาดวงตาของเราเนี่ยสุกสกาวแวววาว อยู่ๆมันก็มองไม่ค่อยชัดเงี้ย มันสารพัดไปหมดเลย มีอุปกรณ์มาเพิ่ม ดูเลย เห็นไหมจ๊ะ มาบดบังเสน่ห์เนี่ย บดบังความเป็นหนุ่มไปเยอะเลย นี่เนาะ แต่เมื่อวานนี้เกือบลืมใส่เนี่ย เกือบจะเดินออกไป แต่กลัวเขานึกว่าเนน ก็เลยต้องอ่ะ ลืมเรื่อยๆนะ พระลูกชายที่นั่งข้างๆนี่แหละท่านคอยเตือนเลย นะถามท่านดูก็ได้เลย ท่านเตือนพ่อครับลืมลืมใส่แว่น หลายครั้งก็ถามท่านดูก็แล้วกัน มันลืม อืมแปลกเหมือนกันนะ เนี่ยเราสำรวจดูเถอะ มันเป็นมาร นี่นะ อ๋อละจ๊ะ
อภิสังขารมา
อ่าเนี่ย เรากลับมากฎแห่งการกระทำของเราเนี่ย ที่ผ่านๆเนี่ยพบในอดีตที่ผ่านมาที่เรามองไม่เห็นไปแล้วเนี่ย อยู่ๆก็เหมือนมีระเบิดเวลาตูมตามเนี่ย ทำไมถึงต้องเป็นเรานี่นะ นี่จ้ะ เออบางทีก็มาเจอนะ มาเจอเนี่ย เป็นอุปสรรคของชีวิต ขัดขวางให้เราทำอะไรต่ออะไรไม่ได้สะดวก เนี่ยวิบากกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้มาตัดรอนเรา ทุกคนหนีไม่พ้นในมารทั้งห้าฝูงนี่เลย ซึ่งเป็นเครื่อง มือหรืออุปกรณ์ของพญามารที่เรามองไม่เห็นตัวเนี่ย แต่มีจริงมีอยู่จริงนี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้อะไรมาเยอะแยะแล้วเหลืออีกหนึ่งอย่างคือ
ได้คิด
ถ้าได้คิด
ก็คิดได้
จ้านี่ตรงนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญนะ และเราจะเห็นว่าเราสมควรบวช เพราะในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในนั้นเรามีความรู้ที่ จะทำให้เราหายสงสัยในทุกสิ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิต แล้วก็มีข้อปฏิบัติสำหรับเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศของสมณะหรือลาสิกขาไปอยู่ในเพศคฤหัสถ์ เราจะดำเนินชีวิตกับใคร กับตัวเราเองกับสิ่งแวดล้อมนี่ ทิศ ทิศหก อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้อง กับคนที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้อง คนสัตว์สิ่งของมีอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย ต้องไปเรียนรู้ ไปศึกษาแม้เราเป็นผู้ปกครองก็ยังมีข้อปฏิบัติสำหรับผู้ปกครอง เขาเรียกธรรมราชาอย่างนี้นะเออข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่เป็นหัวหน้าคนก็ต้องศึกษา เรียนรู้เป็นต้นจะเป็นต้น เยอะแยะ ถ้าเราจะศึกษาความรู้ให้ยิ่งไปขึ้นไปเหมือนอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าศึกษา เช่นวิชาสามอย่างเงี้ย เออ ความลับของชีวิตของเราเนี่ยมันควรจะหมดยุคหมดสมัยจะได้แล้ว ที่ว่าก่อนเรามาเกิดเรามาจากไหนเนี่ย ภพชาติมีจริงไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ ความรู้เหล่านี้คำสอนนี่มีอยู่ใน พระพุทธศาสนาเนี่ยจ้ะ ซึ่งท่านไม่ได้หวงไม่ได้ปิดไม่ได้บังเลย เราสามารถเรียนรู้ได้ กระทั่งทำอย่างไรถึงจะพ้นจากวัฏสงสารกิเลสได้ มีอยู่ตรงนี้ จนกระทั่งวิชาหูทิพตาทิพและลึกชาติได้มีมโนมยิทธิ มีฤทธิ์ทางใจ อิทธิวิธีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ทำอาสวะให้สิ้นไป สารพัดเลยวิชาต่างๆเราเรียนเราไปอ่านดูนี่เหลือเชื่อเลยแหละ แต่ก็เป็นความจริงและก็ไม่มีสถาบันไหนในโลกเขาสอนกันอย่างนี้ มีเฉพาะในพุทธศาสนาถ้าเป็นเพศนักบวชเรียนได้สะดวกได้ง่าย อย่างน้อยก็อ่ะ เอาให้ได้สักสองวิชา ในสามสองในสามวิชานะจ๊ะ คือปุพเพนิวาสานุสติญาณกับจุตูปปาตญาณเนี่ย อีตรงเนี้ย เราสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ ด้วยตัวของเราเองทีเดียวนี่นะจ๊ะ แล้วอุปกรณ์นั้นไม่มีอะไรเลยประหยัดสุดประโยชน์สูงเลย ไม่ต้องเสียค่าเราเรียนอะไรเดียว และญาติโยมสนับสนุน เราใช้ค่าใช้จ่ายวันละบาท เนี่ยจะไปบิณฑบาตมาบาทหนึ่งเนี่ยแค่นั้นเอง แล้วก็มีพลังงานแล้วแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ไปทำตามที่พระเจ้าท่านสอน อืมโน่นโคนไม้นั่นที่ว่างนั่นในกุฏิ นี่นะจ๊ะ ที่วงทีวีเอาออกให้หมดกวาดให้เกลี้ยงเลยให้เหลือที่มันโล่งๆว่างๆเกลี้ยงๆพอเวลาเราเข้าไปในกุฏิเราจะเห็นโล่งๆใจมันจะโล่ง ถ้าอะไรมันลุงลังใจก็จะลุงลัง แล้วก็ลงมือลุยเลย นั่งหลับตา มืดๆไปเรื่อยๆนั่งจนกว่ามันจะสว่างเรื่อยๆไปก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ แม้วิชาที่สามเราจะยังไปไม่ถึง นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสนี้กำลังจะเปิดให้ สำหรับผู้มีบุญ เจ็ดพันรูป เจ็ดพัน ตำบลทั่วไทยนี่นี่นะจ๊ะ วันนี้ก็มีจดหมายเอาตายละเกือบหมดเวลา เกือบหมดเวลาเลย อืม อืม เด็กชายลงกรไปเอ่ยเตือนเลย นู่นไหนเอาเอางี้เราเราทบทวนบุญกันก่อนเนาะ
ครับ
เออ